สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับผม วันนี้เราพามาชมเป็นตัว Mazda สอง นะครับ <coughs> อันนี้เป็น Mazda สอง ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับผม อันนี้เป็นซีดาน สี่ ประตูนะครับ คันนี้มาแต่งกับเรานะครับ เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ของรุ่น X-Theme นะครับ ครับ สเกิร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับข้างหน้า คันนี้เป็นสีเทาดำ Machine Grey ครับ สเกิร์ตทำเป็นสีเทาตามรถนะครับ แล้วก็มีตัดดำด้านนะครับ แล้วมีคาดเส้นแดงเพิ่มความสปอร์ตแบบนี้ ครับ ความสูงจากพื้นเหลือเยอะนะครับ ใช้ขับขี่ได้สบายๆในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ลองดูงานนะครับ เส้นสายนะครับ ลงตัวทีเดียวนะครับ มีคาดแดงนะครับ คราวนี้ลองมาชมด้านท้ายบ้าง ด้านท้ายนะครับผม เป็นท่อคู่นะครับ ด้านขวาท่อออกจริงนะครับ จะเป็นปลายท่อนะครับของสเกิร์ตนะครับ ไปสวมกับท่อเดิมรถนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นท่อหลอกนะครับ นะครับ เหมือนกันนะครับ ทำสีตามรถนะครับ ตัดดำด้านเดินเส้นแดงแบบนี้นะครับ สวยงามลงตัวทีเดียวเลย ใครขับ Mazda สอง นะครับ สนใจแต่งแบบนี้ทักมาเลยร้าน BR Skirt นะครับ อยู่โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ จัดให้หล่อๆแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็พาชมรอบคันกันประมาณนี้นะครับ ยังไงสนใจทักมาที่ร้านได้เลยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับผม